มันนะ
จากคุณเอ็มครับหลวงตาครับผมดูลมแล้วเกิดแต่ความคิดชั่วๆว่ากระทั่งแม่ตัวเองหลวงตาเมตตาด้วยครับ
โอ้ยสุดยอดเลยกูก็เป็นมาก่อน กูก็บอกแล้วไงว่าเห็นไหมเมื่อเช้าก็พูด นะ จำไว้ทำไมเราถึงทำความดี ทำข้อวัดต่างๆทำความดีทำความสะอาดเพราะจะเอาไปสู้กับพวกนี้แหละ นี่เรียกว่าเป็นพยามารความคิดนี่แหละมันจะมีแต่คิดไม่ดีกราบหลวงปู่ศรีรูปนั้นท่านยิ้มด้วยตอนนั้นอ่ะเมื่อ9 ปีที่แล้ว หลวงตาด่าแม่ท่านเลยนะ กูไปกราบท่านท่านยังภาพท่านยิ้มเลยนะ ไปกราบพระพุทธรูปด่าพระพุทธรูปกูเนี่ย ก็กลัวสิ มีแต่ความคิดไม่ดี ระลึกไม่ได้เลยสิ่งที่ทำมาทำความดีทานมา ตลอด ตอนนั้นมีแต่ความคิดตรงนี้ตีเตียน นี่ใกล้จะหมดมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะพังพูออกมาเขาเรียกนี่แหละหลวงตาถึงว่ามารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเองเมื่อเข้าไปถึงจุดนี้ จะมีแต่ความคิดที่เป็นพยามารคือมีแต่ไม่ดี จำไว้ นะ อย่าไปสนใจมัน ดูลมต่อนะเดี๋ยวมันก็ไปเองของมัน นะ
จากคุณยอดขายครับกราบเรียนหลวง